สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฮารุโตโยต้าแม่ลูกอีกครั้งแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราจะพามาดูรถรอส่งมอบนะคะ คันนี้ก็จะเป็นรีโว4ประตูรีโวเครื่อง 2004 ตัว Entry นะคะ อันนี้เป็นสีเทาดำเนาะเดี๋ยวเราจะพามาดู ของแต่งว่าฮารุแถมอะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวตามมาดูเลยค่ะ ก็มาดูในส่วนของแคมเปญนะคะ อันนี้เราจะมีแคมเปญสำหรับพนักงานบริษัทอายุงาน 2 ปีขึ้นไป สามารถใช้สิทธิ์ฟรีดาวน์ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าที่เคยมีรถมาแล้ว 1 คัน ไม่ว่าจะเป็นค่ายโตโยต้าหรือว่าค่ายอื่นนะคะ ผ่อนเกิน 2 ปีขึ้นไป อันนี้ก็จะใช้สิทธิ์ฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ก็คือแคมเปญพวกนี้ไม่ต้องค้ำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าที่ไม่ได้อยู่ในแคมเปญฟรีดาวน์ ก็หาคนค้ำมา1คนนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจ อยากสอบถามแคมเปญเพิ่มเติม หรือว่าอยากปรึกษาในเรื่องของไฟแนนซ์นะคะ โทรมาที่เบอร์ 0935622495 ฮารุโตโยต้าแม่ลูกค่ะ